มอเนี่ยหมายความว่าตัวหน้าตัวกลางตัวท้ายเป็นตัวเลขที่เท่ากัน ตัวอย่างเช่น 15 15 15 16 16 16 หรือที่พี่ๆสมาหลานมากกว่านั้น 17 17 17 มันมี3สูตรนะที่ขายกันอยู่ สูตร 17 เสมอแพงที่สุด แล้วก็บอกดีที่สุดเลยเพราะมันแพงที่สุด อาจจะไม่เหมาะกับดินของเราก็ได้นะคะ 15 เสมอนะคะถูกที่สุด หรือบางยี่ห้อแพงที่สุด ถ้าเทียบกับสูตรอื่น เขาก็ต้องรู้อีกมันแพงเพราะอะไร นะคะเพราะ 15 บางสูตรของบางยี่ห้อ มีการผสมธาตุอาหารรองมาให้ ในขณะที่บางยี่ห้อไม่ได้ผสม นะคะ ตัวนี้ง่ายๆ ถ้าเรารู้ว่าดินของเรานั้นเป็นดินกรด คือความเป็นกรดเป็นด่างนั้นอยู่ที่ประมาณ 4 กว่าๆถึง 5 การเลือกใช้ปุ๋ยขอให้ใช้สูตร 16 เสมอ เดี๋ยวถามอีกทำไมครับ ตอนพูดถึงเรื่องปุ๋ยไปฟังคลิป เพราะในคลิปพอมีพูดถึง และถ้าดินนั้นเราเกิน 6 ถึง 6.5 แล้วแตะ 7 หรือบางแปลง 7 กว่าๆแล้ว ปุ๋ยที่ใช้ให้เลือก 15 เสมอ ในขณะก็ถ้าขึ้นไปถึง 7 ปุ๋ยที่ใช้ให้ใช้ 16 เสมอ นั่นประเด็นหนึ่ง ประเด็นถัดมาลองจดไว้เลยนะคะ แล้วดูว่าใช่หรือไม่ นะคะ ต้นทุเรียนที่ให้ลูกแล้ว หากเป็นหมอนทอง เป็นหมอนทองนะคะ แล้วเราลองชิมของเราก่อนจะขายอะนะคะ หรือไอ้ลูกที่มันแตกมั่งมันหล่นมั่งลองชิมดู เนื้อถ้าออก ซีดเหลือง ไม่เป็นเราเรียกว่าครีมมี่ คือเนื้อไม่เนียน เส้นใยของเนื้อนะคะ เวลากินเนี่ยเคยฉีกใช่ไหมคะ แกะออกมาเนี่ยมันเป็นเส้นๆน่ะ เนื้อมันไม่เนียนน่ะ นะคะ บอกได้เลยว่าดินของเรานั้นผิดปกติ หรือเราใช้ปุ๋ยผิดปกติเอง โดยที่เราไม่รู้ว่าอะไรที่เหมาะสม ทุเรียนที่ออกเนื้อซีดเหลือง กลิ่นไม่หอม เส้นใยเนื้อค่อนข้างหยาบ ขาดธาตุกำมะถันค่ะ หรือดินของเรานั้นเป็นดิน ด่าง แล้วเราก็ยังใส่ปุ๋ยที่มันเป็นด่างอีก พอเข้าใจใช่ไหมคะ ในดินที่เป็นดินค่อนข้างจะออกเปรี้ยว ส่วนใหญ่ โครงสร้างของดินจะมีธาตุกำมะถันอยู่ และถ้ามันเหมาะสมเมื่อไหร่ เนื้อทุเรียนหมอนทองที่ได้รับกำมะถันเพียงพอจะออกสีเหลืองค่ะ ในแปลงที่เนื้อของทุเรียนนั้นเริ่มซีดขาว ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนื้อค่อนข้างดี สีออกเป็นเหลือง และออกจะเป็นเหลืองทอง พอมาปีนี้มันก็ซีดลง ซีดลง ซีดลง แปลว่าดินของเรานั้นธาตุอาหารตัวหนึ่งมันหายไปแล้ว หายไปพร้อมกับทุเรียนที่เราขายออกไปนั่นแหละ แล้วตัวที่มันไปกับเนื้อทุเรียนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุเรียน ธาตุที่มันต้องการมากที่สุดคือกำมะถันค่ะ กลิ่นหอมเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่บอกว่า ทุเรียนนั้นเรากินกลิ่นด้วยนะคะ ยกเว้นฝรั่งนะคะ ที่กินทุเรียนแล้วไม่กินกลิ่น แต่คนไทยเนี่ยเรากินถูกไหมคะ บอกอันเนี้ยหอม แต่ถ้ามันไม่มีกลิ่นหอมเมื่อไหร่ แปลว่าธาตุอาหารตัวหนึ่งในดินเริ่มหายไปแล้ว หรือมันไม่มีอยู่ ไม่เพียงพอ ธาตุนั้นคือธาตุกำมะถัน แล้วมันมีมากที่สูตร 15 เสมอค่ะ อันนี้ต่างกันแล้วเห็นไหมคะ ถ้าดินเราเป็นดินเปรี้ยว อย่าใช้ 15 เสมอ แต่ถ้าต่อให้เป็นดินเปรี้ยว แต่เนื้อทุเรียนที่เราเก็บจากสวนของเราซีดเมื่อไหร่ แปลว่าดินของเราขาดกำมะถัน เพราะงั้นให้ใช้ 15 เสมอ งงไหมคะ ใครงงยกมือค่ะ อีกครั้งหนึ่ง ทุเรียนเป็นไม้ผลที่คล้ายแต่แตกต่างจากพืชชนิดอื่นอยู่ตรงที่ว่า เนื้อของทุเรียนสีออกเหลือง เนื้อทุเรียนมีกลิ่น ทั้งสีเหลืองและกลิ่นนั้นเป็นผลจากการที่เขามีธาตุอาหารอยู่ค่อนข้างเยอะกว่าไม้ผลตัวอื่น คือธาตุกำมะถัน ก็เลยกลายเป็นว่าหลายคนกินทุเรียนก็ดี มักจะค่อนข้างร้อนใน แต่หลายคนไม่เป็น ขนุนก็เป็นนะคะ เพราะขนุนนั้นเนื้อเหลือง และมีกลิ่น เพราะงั้นเราปลูกไปเนี่ยมันคือการเอาธาตุอาหารออกไปจากพื้นที่ของเรา เพราะฉะนั้นธาตุอาหารที่เคยเหมาะสมอาจจะไม่เหลือแล้ว เพราะฉะนั้นเราดูได้จากคุณภาพของเขา นอกเหนือจากการวัดดิน ทีนี้กลับมาในเรื่องของสูตรปุ๋ย เมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องของสูตรปุ๋ย เพียงแค่สูตรเดียวนะคะ คือสูตรเสมอที่ตัวหน้าตัวกลางและตัวท้ายเป็นตัวเลขที่เท่ากันนะคะ ทีนี้ตัวเลขที่เท่ากันนั้น ก็แปลว่าสมมติว่าสูตร 15 เสมอ มีตัวหน้าอยู่ 15% ตัวกลาง 15% ตัวท้าย 15% เอารวมกันค่ะ รวมกันแล้วได้ 45 จาก100นะคะ แปลว่าทุกกระสอบปุ๋ยที่น้ำหนัก100กิโล เราซื้อมาเนี่ย100กิโล เราได้ธาตุอาหารที่คิดเป็นตัวหน้า ตัวกลางและตัวท้าย เพียงแค่ 45 กิโลค่ะ ลบออกจาก100เหลือเท่าไหร่คะ 55 คำถามคือ 55 เราซื้ออะไรมา เดี๋ยวมาเฉลย เอาเฉลยเรื่องของสูตรก่อน ทั่วไปเลยนะคะ สูตร 15 เสมอ ยังไม่พูดถึงบริษัทนะคะ เพราะแต่ละบริษัทเขามีลูกเล่น 15 เสมอนั้น แม่ปุ๋ยที่เขาเอามาผสมเพื่อให้ได้สูตร 15 15 15 ส่วนใหญ่เป็นแม่ปุ๋ยซัลเฟต ซัลเฟตคือกำมะถัน 16 เสมอเป็นซัลเฟตไนเตรต สูตรออกมาถึงกลายเป็น 16 16 16 ถ้าเป็น 17 เสมอราคาแพง 17 เสมอเนี่ยสมมติว่าตันละหมื่น เอา 15 เสมอก่อน 15 ส่วนใหญ่ตันหนึ่งปัจจุบันเนี่ยตีซะว่าตัวเลขกลมคือ10,000 16 เสมอจะอยู่ที่ 12,000 17 เสมอ 14,000 ค่ะ ต่างกันกี่เปอร์เซ็นต์เอง มันต่างกันที่แม่ปุ๋ย แม่ปุ๋ยเป็นซัลเฟต เป็นซัลเฟตไนเตรต หรือเป็นไนเตรต แม่ปุ๋ยไนเตรตเป็นแม่ปุ๋ยที่แพงที่สุดค่ะ เหมาะกับอะไร ดินเราถ้าเป็นดินตกเปรี้ยว เลี่ยงการใช้ซัลเฟต ดินเราถ้าเป็นดินที่ค่อนไปเจ็ดแล้ว เลี่ยงการใช้ปุ๋ยไนเตรต เพราะงั้นก็สลับกัน ถ้าดินเราเป็นดินที่เป็นดินเปรี้ยว โอเคนะคะ ตามทันนะคะ พยายามเลี่ยงการใช้แม่ปุ๋ยซัลเฟต ถ้าดินของเรานั้นเป็นดินด่าง แนะนำให้ใช้ปุ๋ยซัลเฟต อันนั้นแค่ประเด็นเดียวค่ะ ประเด็นถัดมาที่เมื่อสักครู่พูด คือเรื่องของโครงสร้างของผลผลิต ถ้าผลผลิตที่ออกเนื้อเหลือง หรือเกือบเหลือง แต่มีกลิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม้ผล องค์ประกอบของเขาหรือธาตุอาหารที่เขาจะกิน นอกจากตัวหน้าตัวกลางตัวท้ายแล้วเนี่ย เขากินธาตุอาหารอีก 8-9 ตัวค่ะ และ 8-9 ตัวนั้นที่เหมาะที่สุดสำหรับไม้ผลที่เนื้อเหลือง แล้วมีกลิ่นคือซัลเฟอร์ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ย้อนกลับไปไงคะว่าถ้าทุเรียนของเราเนี่ยปลูกมา3 ปี 5 ปี 7 ปี 9 ปี 10 ปี แล้วเนื้อมันซีดลงซีดลงซีดลง กลิ่นก็หายไปเรื่อยๆ เนื้อก็ไม่เนียนกลายเป็นเส้นใยหยาบๆเคยฉีกเนื้อทุเรียนใช่ไหมเนื้อนะไม่ใช่เปลือกนะคะพอบีบลงเนี่ยมันออกมาเป็นเส้นน่ะ แต่บางอันเนี่ยพอบีบออกมาเนี่ยเนื้อมันเนียนน่ะเนียนเหมือนเรากินเลยอ่ะ อันนี้คือเป็นตัวบอกค่ะว่าองค์ประกอบที่เป็นธาตุกำมะถันพอหรือไม่พอสำหรับคุณภาพ เพราะงั้นถ้าทุเรียนเราปลูกมา3 ปี 5 ปี 7 ปี 9 ปี เอ๊ะทำไมคุณภาพมันเนื้อซีดลงซีดลงซีดลง กลิ่นก็หายไปเรื่อยๆ ลองเช็คสิคะ ว่า ลองสักเที่ยวไหมคะสำหรับผลผลิตชุดที่กำลังจะเก็บก่อนการเก็บ1 เดือน เปลี่ยนแค่สูตรปุ๋ย เปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยที่มีแม่ปุ๋ยหรือมีโครงสร้างเป็นกำมะถันสำหรับทุเรียนและแถมให้ค่ะสำหรับพวกเนื้อเหลืองเช่นขนุนและลำไย ของดีๆพวกนี้กลับมาค่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องของคุณภาพของผลผลิตค่ะ